ขอนอบน้อมด้วยเสียงกล่าวแด่พระพุทธเจ้า ผู้ทรงเป็นเอกอัครบุรุษอันสูงสุด ตอนที่สามสิบจากปรมัตถทีปนี อรรถกถาขุททกานิกาย อุทาน มุจลินทวัค ทันดสูตรที่สาม พระสูตรที่สาม ทันดสูตร ว่าด้วยท่อนไม้ ข้อที่ห้าสิบสาม ข้าพเจ้าได้สดับมาแล้วอย่างนี้สมัยหนึ่ง พระผู้มีพระภาคเจ้า ประทับอยู่ณพระวิหารเชตวัน อารามของท่านอนาถบิณฑิกะเศรษฐี ใกล้กรุงสาวัตถี ก็สมัยนั้นแล เด็กจำนวนมาก เอาท่อนไม้ตีงูอยู่ ในระหว่างพระนครสาวัตถี และพระวิหารเชตวัน ครั้งนั้นเป็นเวลาเช้า พระผู้มีพระภาคเจ้าทรงนุ่งแล้วทรงถือบาตรและจีวร เสด็จเข้าไปบิณฑบาต ยังพระนครสาวัตถี ได้ทอดพระเนตรเห็นเด็กเหล่านั้น กำลังเอาท่อนไม้ตีงูอยู่ ในระหว่างพระนครสาวัตถี และพระวิหารเชตวัน ลำดับนั้นแล พระผู้มีพระภาคเจ้าทรงทราบเนื้อความนี้แล้ว จึงทรงเปล่งอุทานนี้ในเวลานั้นว่าผู้ใดแสวงหาความสุขเพื่อตน แต่เบียดเบียนสัตว์ทั้งหลาย ผู้ใคร่ต่อความสุขด้วยท่อนไม้ ผู้นั้นละโลกนี้ไปแล้ว ย่อมไม่ได้รับความสุข ผู้ใดแสวงหาความสุขเพื่อตน ไม่เบียดเบียนสัตว์ทั้งหลาย ผู้ใคร่ต่อความสุขด้วยท่อนไม้ ผู้นั้นละโลกนี้ไปแล้วย่อมได้รับความสุข ทันดสูตรที่สาม จบ อรรถกถา ทันดสูตร ทันดสูตรที่สาม มีวินิจฉัยดังต่อไปนี้ คำว่ากุมารกา แปลว่าเด็กทั้งหลาย อันตราศัพท์ ในคำว่า อันตราจะสาวัตถิง อันตราจะเชตวนัง ในวงเล็บในระหว่างพระนครสาวัตถีและพระวิหารเชตวัน ใช้ในความว่าเหตุ ดังในประโยคว่าใครจะรู้เหตุนั้นนอกจากพระตถาคต เชิงอรรถจากอังคุตตรนิกายจตุกานิบาต เล่มที่ยี่สิบสอง ข้อสามร้อยสิบห้า หน้าสามร้อยเก้าสิบเอ็ด จากอังคุตตรนิกายทัศกานิบาตเล่มที่ยี่สิบสี่ ข้อที่เจ็ดสิบห้า หน้าหนึ่งร้อยห้าสิบ และว่าชนทั้งหลายประชุมปรึกษาถึงเหตุอะไรกับเราและท่านเชิงอรรถจากสังยุตตนิกายสคาถวรรคเล่มที่สิบห้าข้อเจ็ดร้อยแปดสิบเอ็ดหน้าสองร้อยเก้าสิบหกใช้ในความว่าขณะดังในประโยคว่าข้าแต่พระองค์ผู้เจริญหญิงคนหนึ่งกำลังล้างภาชนะ ได้เห็นข้าพระองค์ในขณะฟ้าแลบ เชิงอรรถสังยุตตนิกายสคาตวรรคเล่มที่สิบห้าข้อเจ็ดร้อยแปดสิบเอ็ดหน้าสองร้อยเก้าสิบหกใช้ในความว่าจิต ดังในประโยคว่าความโกรธเคืองไม่มีภายในจิตของผู้ใดข้อสี่วินัยปิฎกจุลวรรคเล่มที่เจ็ดข้อสามร้อยสี่สิบเจ็ดหน้าหนึ่งร้อยหกสิบสามใช้ในความว่าท่ามกลาง ดังประโยคว่าเขามาถึงกลางทางที่พักเชิงอรรถจากอังคุตตรนิกายทัศกานิบาตเล่มที่ยี่สิบสี่ข้อหนึ่งร้อยแปดสิบสี่หน้าหนึ่งร้อยหกสิบเจ็ด ใช้ในความว่าระหว่างดังในประโยคว่าภิกษุทั้งหลายอีกอย่างหนึ่งแม่น้ำตะโปธานี้ไหลมาจากระหว่างมหานรกทั้งสองเชิงอรรถจากวินัยปิฎกมหาวิภังค์เล่มหนึ่งข้อสองร้อยเก้าสิบหกหน้าสองร้อยสิบแปดแม้ในที่นี้ศัพท์ว่าอันตรานี้นั้นพึงทราบว่าใช้ในความว่าระหว่างเพราะฉะนั้นพึงทราบความหมายของอันตราศัพท์นี้อย่างนี้ว่าในระหว่างพระนครสาวัตถี กับพระวิหารเชตวันก็เพราะประกอบอันตราศัพท์ เข้ากับทุติยาวิภัตติจึงมีรูปเป็นอันตราจะสาวัตถิงอันตราจะเชตวนัง มีความหมายว่าระหว่างกรุงสาวัตถีและระหว่างพระเชตวันวิหารในที่เช่นเดียวกันนี้นักอักษรศาสตร์มักใช้อันตราศัพท์เพียงศัพท์เดียวว่าอันตราคามันจะณทินจะคัจฉติในวงเล็บเข้าไประหว่างบ้านกับระหว่างแม่น้ำอันตราศัพท์ต้องใช้กับบทที่สองด้วยแต่ในที่นี้ท่านประกอบไว้ในวงเล็บให้สองศัพท์แล้วข้อว่าเอาท่อนไม้ตีงู ในวงเล็บอหิงทันเดนะหะนันติ ความว่าพวกเด็กไล่เอาไม้ตีงูเห่าซึ่งได้รับความหิวกำลังเลื้อยออกจากโพรงไปหากินก็สมัยนั้นพระผู้มีพระภาคเจ้ากำลังเสด็จบิณฑบาต ยังพระนครสาวัตถีเห็นเด็กเหล่านั้นเอาไม้ตีงูจึงตรัสถามว่าเด็กๆทั้งหลายเพราะเหตุไรจึงเอาไม้ตีงูนี้และเมื่อเด็กกราบทูลว่าเพราะกลัวมันกัดพระเจ้าค่ะจึงเกิดธรรมสังเวชขึ้นว่าพวกเด็กเหล่านี้คิดจะหาความปลอดภัยให้ตนจึงตีงูนี้จากเสวยทุกข์ในที่ที่ตนเกิดเป็นความฉลาดแกมโกงเพราะอวิชชาโดยแท้ ก็เพราะเหตุนั้นนั้นแล จึงทรงเปล่งอุทานด้วยธรรมสังเวชเพราะเหตุนั้นท่านจึงกล่าวว่าครั้งนั้นแล พระผู้มีพระภาคเจ้าข้อความละเป็นต้น บรรดาคำเหล่านั้นคำว่าทรงทราบเนื้อความนี้แล้วในวงเล็บเอตมัตถังวิทิตวาความว่าอาจารย์พวกหนึ่งพรรณนาไว้อย่างนี้ว่าพระองค์ทรงทราบเนื้อความนี้ว่าพวกเด็กเหล่านี้สร้างทุกข์ให้แก่ผู้อื่นเพื่อความสุขของตน เขาเองอยากไม่ได้รับความสุขในโลกหน้าการแสวงหาความสุขเหนือคนอื่นด้วยการปฏิบัติผิด ย่อมเป็นไปเพื่อความทุกข์ในอนาคต การแสวงหาความสุขเหนือคนอื่นด้วยการปฏิบัติชอบย่อมเป็นไปเพื่อความสุขอย่างแท้จริงเพราะฉะนั้นอาจารย์ทั้งหลายจึงกล่าวว่าพระศาสดาทรงเปล่งอุทานแม้นี้โดยทรงโสมนัสว่าผู้ที่เว้นจากการเบียดเบียนผู้อื่นย่อมเป็นผู้มีส่วนแห่งความสุขโดยแท้จริงทีเดียวชื่อว่าเป็นการสนองโอวาทของเรา ฝ่ายอาจารย์อีกพวกหนึ่งกล่าวว่าพระองค์ทรงทราบการที่พวกเด็กเหล่านั้นเบียดเบียนอย่างนี้ว่ามีโทษอย่างเดียวจึงทรงเปล่งอุทานนี้อันปราศจากโทษของการเบียดเบียนผู้อื่นและอานิสงส์ของการอนุเคราะห์ผู้อื่นตามลำดับ ในคำอุทานนั้นคำว่าแสวงหาความสุขในวงเล็บสุขกามานี้ได้แก่อยากได้ความสุขโดยปรารถนาสุขเพื่อตนโดยส่วนเดียวเท่านั้นคำว่าสัตว์ทั้งหลายในวงเล็บภูตานี้คือสัตว์ผู้มีปราณทั้งหลายคำว่าด้วยท่อนไม้ในวงเล็บทันเตนะในข้อว่าเบียดเบียนด้วยท่อนไม้ในวงเล็บโยทันเดนะวิหิงสตินี้ เป็นเพียงเทศนามีความหมายว่าด้วยท่อนไม้หรือด้วยเครื่องประหารต่างๆเช่นก้อนดินสัตราและการตีด้วยมือเป็นต้นด้วยอีกอย่างหนึ่งคำว่าทันเดนะได้แก่ด้วยการลงโทษท่านกล่าวคำอธิบายไว้ดังนี้บุคคลใดเบียดเบียนสัตว์ทั้งปวงผู้ใคร่ความสุขทำให้ลำบากให้ได้รับความทุกข์ด้วยการลงโทษอย่างใดอย่างหนึ่งในบรรดาโทษเหล่านี้คือการลงโทษทางวาจาเช่นด่ากระทบชาติเป็นต้นการลงโทษทางร่างกายเช่นโบยตีตัดเป็นต้นด้วยมือค้อนและสัตราเป็นต้น หรือการลงโทษทางทรัพย์เช่นปรับไหมร้อยหนึ่งพันหนึ่งข้อว่าผู้ใดแสวงหาความสุขเพื่อตน ข้อความละย่อมไม่ได้รับความสุขในวงเล็บอัตโนสุขเมสาโนเปจจโสนะลัพเตสุขังความว่าบุคคลนั้นเมื่อแสวงหาค้นหาปรารถนาสุขเพื่อตนละโลกนี้ไปแล้วย่อมไม่ได้รับความสุขทั้งสามประการคือมนุษยสุขทิพยสุขนิพพานสุขในโลกหน้ามีแต่จะได้รับความทุกข์เพราะการลงโทษนั้นข้อว่าผู้นั้นละโลกนี้ไปแล้วย่อมได้รับความสุขในวงเล็บเปจจโสลัพเตสุขังความว่าบุคคลใดเพียบพร้อมด้วยขันติเมตตาและความเอ็นดูคิดว่าเราปรารถนาสุขเกลียดทุกข์ฉันใด แม้สัตว์ทั้งปวงก็ฉันนั้นจึงตั้งอยู่ในสัมปัตตวิรัตเป็นต้นไม่เบียดเบียนไม่ทำสัตว์ทั้งปวงให้ลำบากด้วยการลงโทษอย่างใดอย่างหนึ่งตามนัยยะที่กล่าวแล้วบุคคลนั้นในโลกหน้าเป็นมนุษย์ก็ได้รับสุขของมนุษย์ เป็นเทวดาก็ได้รับทิพยสุขเลยสุขทั้งสองนั้นไป ย่อมได้รับความสุขคือพระนิพพานก็ในที่นี้เพื่อจะแสดงว่าความสุขนั้นเป็นประการหนึ่งเกิดขึ้นเฉพาะหน้าในวงเล็บเป็นปัจจุบันสำหรับคนเช่นนั้นเพราะมีได้แน่นอนจึงตรัสว่าย่อมได้ดังนี้แม้ในคาถาต้นก็มีนัยยะนี้เหมือนกันอรรถกถาทันดสูตรที่สามจบ พระสูตรที่สี่ สักการะสูตรว่าด้วยลาภสักการะข้อที่ห้าสิบสี่ข้าพเจ้าได้สดับมาแล้วอย่างนี้สมัยหนึ่งพระผู้มีพระภาคเจ้าประทับอยู่ณพระวิหารเชตวันอารามของท่านอนาถบิณฑิกะเศรษฐีใกล้กรุงสาวัตถีก็สมัยนั้นแล พระผู้มีพระภาคเจ้าเป็นผู้อันมหาชนสักการะเคารพนับถือบูชายำเกรงทรงได้จีวรบิณฑบาตเสนาสนะและคิลานะปัจจัยเภสัชบริขารแม้ภิกษุสงฆ์ก็เป็นผู้อันมหาชนสักการะเคารพนับถือบูชายำเกรงได้จีวรบิณฑบาตเสนาสนะและคิลานะปัจจัยเภสัชบริขารส่วนพวกอัญญาเดียรถีปริพาชกเป็นผู้อันมหาชนไม่สักการะไม่เคารพไม่นับถือไม่บูชาไม่ยำเกรงไม่ได้จีวรบิณฑบาตเสนาสนะและคิลานะปัจจัยเภสัชบริขารครั้งนั้นแล พวกอัญญาเดียรถีปริพาชกอดทนดูสักการะของพระผู้มีพระภาคเจ้าและของภิกษุสงฆ์ไม่ได้เห็นภิกษุทั้งหลายในบ้านหรือในป่าจึงด่าบริพาทเกลี้ยกล่อมเบียดเบียนด้วยวาจาหยาบคายอันไม่ใช่ของสัตบุรุษครั้งนั้นแล ภิกษุจำนวนมากเข้าไปเฝ้าพระผู้มีพระภาคเจ้าถึงที่ประทับ ถวายบังคมแล้วนั่งณที่ควรส่วนข้างหนึ่งครั้นแล้วได้กราบทูลพระผู้มีพระภาคเจ้าว่าข้าแต่พระองค์ผู้เจริญบัดนี้พระผู้มีพระภาคเจ้าเป็นผู้อันมหาชนสักการะเคารพนับถือบูชายำเกรงทรงได้จีวรบิณฑบาตเสนาสนะและคิลานะปัจจัยเภสัชบริขารแม้ภิกษุสงฆ์ก็เป็นผู้อันมหาชนสักการะเคารพนับถือบูชายำเกรงได้จีวรบิณฑบาตเสนาสนะและคิลานะปัจจัยเภสัชบริขารส่วนพวกอัญญาเดียรถีปริพาชกเป็นผู้อันมหาชนไม่สักการะไม่เคารพไม่นับถือไม่บูชาไม่ยำเกรงไม่ได้จีวรบิณฑบาตเสนาสนะและคิลานะปัจจัยเภสัชบริขารข้าแต่พระองค์ผู้เจริญพวกอัญญาเดียรถีปริพาชกเหล่านั้นอดทนดูสักการะของพระผู้มีพระภาคเจ้าและของภิกษุสงฆ์ไม่ได้เห็นภิกษุสงฆ์ในบ้านและในป่าจึงด่าบริพาทเกรี้ยวกราดเบียดเบียนด้วยวาจาหยาบคายอันไม่ใช่ของสัตบุรุษลำดับนั้นแลพระผู้มีพระภาคเจ้าทรงทราบเนื้อความนี้แล้วจึงทรงเปล่งอุทานนี้ในเวลานั้นว่าเธอท่านทั้งหลายผู้อันสุขและทุกข์ถูกต้องแล้วในบ้านหรือในป่าไม่ควรลงความเห็นว่าสุขและทุกข์นั้นมาจากตนหรือว่ามาจากผู้อื่นผัสสะทั้งหลายถูกต้องได้เพราะอาศัยอุปธิเมื่อไม่มีอุปธิผัสสะทั้งหลายจะถูกต้องได้อย่างไรสักการะสูตรที่สี่จบอรรถกถาสักการะสูตรสักการะสูตรที่สี่มีวินิจฉัยดังต่อไปนี้ข้อว่าก็สมัยนั้นแลพระผู้มีพระภาคเจ้าเป็นผู้อันมหาชนสักการะในวงเล็บเตนะโขปนะสมเยนะภควาสักกโตโหติความว่าพระผู้มีพระภาคเจ้าเป็นผู้อันเทวดาและมนุษย์สักการะด้วยเครื่องสักการะเป็นต้น เพิ่มขึ้นเรื่อยๆอันเป็นผลแห่งบุญญสมภารวิเศษที่พระองค์บำเพ็ญมาสี่อสงไขยกับอีกแสนกับ ประหนึ่งทำให้เกิดความกระตือรือร้นขึ้นว่าต่อไปนี้เราไม่มีโอกาสแล้วเพราะบารมีทั้งปวงเป็นเหมือนจักประมวลมาให้วิบากในอัตภาพเดียวจึงบันดาลห้วงน้ำใหญ่คือลาภสักการะให้บังเกิดแก่พระผู้มีพระภาคเจ้าเหมือนเมฆใหญ่เป็นคู่คู่ตั้งขึ้นทุกทิศทำให้เกิดห้วงน้ำใหญ่ฉะนั้นแต่นั้นกษัตริย์และพราหมณ์เป็นต้นต่างถือข้าวน้ำผ้ายานดอกไม้ของหอมและเครื่องลูบไล้เป็นต้นมาแสวงหาพระผู้มีพระภาคเจ้าโดยกล่าวว่า พระพุทธเจ้าประทับอยู่ที่ไหนพระผู้มีพระภาคเจ้าประทับอยู่ที่ไหนพระผู้เป็นเทพแห่งเทพประทับอยู่ที่ไหนพระผู้องอาจในหมู่ชนประทับอยู่ที่ไหนราชสีห์แห่งหมู่ชนประทับอยู่ที่ไหนเอาเกวียนหนึ่งร้อยเล่มบรรทุกปัจจัยมาเมื่อยังไม่ได้โอกาสจึงเอากูบเกวียนกับธูปเกวียนจดกันจอดพักอยู่รอบรอบในที่ประมาณคาวุตหนึ่งและติดตามพระองค์ไป ด้วยการศึกษาและปฏิบัติธรรมเพื่อมรรคผลนิพพานด้วยสัจจะวาจานี้ขอหม่อมฉันทั้งหลายเป็นผู้ได้โอกาสในการแทงตลอดในอริยสัจสี่โดยง่ายโดยพลันในการปัจจุบันนี้ด้วยพระพุทธเจ้าค่ะขอน้อมมหากุศลและอุทิศบุญทั้งสิ้นแด่สรรพสัตว์ทั้งสามสิบเอ็ดภพภูมิขอทุกท่านจงมีจิตโสมนัสยินดีอนุโมทนาในมหากุศลทั้งสิ้นเพื่อมรรคผลนิพพานโดยพลันโดยทั่วกันค่ะกราบอนุโมทนาในมหากุศลของทุกๆท่านด้วยความเคารพอย่างสูงกราบสาธุสาธุสาธุเจ้าค่ะค่ะ